เขาออกให้พี่
แล้วน้องไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะ แล้วน้องลงยอมลางานที่จะไปเที่ยว แล้วก็ไม่มีการขายไม่มีรายได้เพิ่ม ยอมไม่ได้เงินแต่ยอมไปเที่ยวแต่น้องบอกว่าน้องอ่ะพอน้องโทรมาใช่ไหมน้องบอกน้องไม่มีเงินแล้ว
หนูไม่มีพี่
เออแต่น้องไปเที่ยวอ่ะน้องคิดดูแล้วมันแปลกไหม
หนูไม่มีพี่หนูไม่มีจริง หนูติดรถเขาไปหมดเลย
เออมันแปลกไหมน้องว่า
เขาออกให้หนูหมดเลยพี่ค่าจ้างเขาก็ให้หนูคือหนูไม่มีจริงพี่ วันนั้นหนูยังไม่รู้เลยหนูจะเอาน้ำมันค่ารถมาทำงานไง แล้วยอมกลับไปหนูกินข้าวทำงาน
ไม่ปกติก็เบิกเล็กๆน้อยๆ
ดูสเปคหน่อยครับ
หนูไม่อยากเบิกแล้วพี่หนูพูดตรง
น้องก็เบิก มันพี่ว่ามัน
แล้วถ้างั้นก็แสดงว่าการที่น้องทำงานที่นี่น้องก็ไม่เคยพอเลยสิ
เนี่ยนะกดเองนะ
ใช่ไหม
ถามพอไหมมันขาดอะพี่มันชน
เออ แล้วทำยังไงอะถ้าอย่างนั้นน้องก็ต้องไปรับงานอื่นอีก ทีนี้มันก็เหมือนเดิมอีกมันก็วนอยู่แบบเนี้ยเหมือนเดิมอีก
มาใหม่ๆได้วันเท่าไหร่ 350 2-3 เดือนอยู่ได้ไง นั่นแหละ
ก็ร้อย
ตอนนั้นหนูมีของหนูอยู่นิดหน่อยพี่เงินเก็บไว้
ไป ยิงมาเลย
วันละ 500ไม่น้อยแล้วนะ
ไม่
พี่ว่าพี่แบบแฟร์แล้วนะพี่จ้างเยอะแล้วนะงานไม่ได้แบบ
ยิงเลย จะฟังเสียงไง
แล้วทีนี้น้องก็จะต้องลาแล้วก็ไปรับงานอื่นอีกอย่างเงี้ย
หนักหนาเวอร์วังอะไรแบบ
มันจะทำยังไงอะทีเนี้ย
ยิงไปเลยยิงไปเลย
แต่ว่าที่พี่บอกว่าอย่าฝึกงานที่นี่นะน้องเพราะว่ามันทำให้น้องก็ไม่พออยู่ดีแล้วน้องก็ต้องชอบความอิสระอยู่ดี อืม จะทำยังไงอะทีเนี้ย พี่อะนะ พี่อะ พี่ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะต้องอยู่กับพี่ตลอดหรอกมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคนที่เหมือนน้องไม่